สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่มนะครับ ปัญญาวุฒโธครับวัดทุ่งนาใหม่กับเหรียญปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรูปแบบ เหรียญพิมพ์รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์ด้านหลังเป็นครุฑนะครับ ที่ระลึกแปดรอบนะ รุ่นนี้คือชื่อรุ่นอะไรครับ รุ่นปลดหนี้มหาเศรษฐีครับที่ระลึกแปดรอบนะโอ้โหกล่องสวยงามมาก เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างนี้เลยโอ้โหกล่องนี้สวยอย่างดีเลยนะครับ วันนี้มีตัวอย่างให้ชมอยู่สองเหรียญนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญสวยนะครับ ที่โชว์เนี่ยอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นโค้ดยิงเลเซอร์ตอกอิ่มดาวกระจายหมายเลขห้าห้านี่ด้านหลังเป็นครุฑ นะครับลงยาด้านหน้าก็เป็นนี่ครับ ความคมชัดของเหรียญดูครับข้างบนเขียนคำว่าปลดหนี้นะครับขอบเหรียญเขียนว่ามหาเศรษฐีครับ นี่โอ้โหเหรียญมีมิติพอสมควรนะครับอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาพื้นฟ้าลงยาหน้าหลัง masterpiece <laughs> ผมชอบกล่องกล่องสวยมากเลยพี่ดูดิโอ้โหเหมาะสมนะแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีตัวอย่างก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ลงยาไล่สีนะจะเป็นพื้นคล้ายๆส้มนะครับคล้ายๆสีแดงส้มนี่ตอกเอาอ่างเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันข้างหลังก็จะเป็นครุฑไล่สีแหละมาดูมาชมครับ โอ้นี่หมายเลขหกสามรวมกันได้เก้าโอ้โหหลวงปู่อิ่ม แปดรอบครุฑค่อนข้างจะคมชัดเหมือนกันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลแบ่งปันมากมายเลยนะครับหลายรุ่นก็พยายามลงให้เพื่อนพี่ๆดูเนาะชอบรุ่นไหนก็พยายามเช่าหาได้นะครับผมก็มีแบ่งปันบ้างในบางรุ่นนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ